เช้าวันนี้ก็จะมาเดินตลาดสังขละบุรี ในช่วงเวลาเช้าๆ ก็ไม่เชิงว่าเช้ามากหรอก แปดโมงกว่าๆแล้ว หมอกยังลงอยู่นะครับ ของวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกห้า ตรงนี้ก็จะเป็นถนน บริเวณด้านหน้าตลาด ถนนบริเวณด้านหน้าตลาดสังขละบุรี ทางฝั่งขวามือก็จะเป็นถนนไอเป็นตลาดนะครับนะเป็นตลาดทั้งแถบเลย ตรงหน้าตลาดก็จะมีร้านสะดวกซื้อ ตรงข้างหน้าเนี่ยก็จะไปด่านเจดีย์สามองค์นะครับ ตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวานิดเดียวก็จะเป็นถนนเมนหลัก ก็จะไปด่านเจดีย์สามองค์ ส่วนป้ายที่เห็นเป็นสีชมพูชมพูก็จะเป็น บริเวณที่จำหน่ายตั๋ว เส้นทางด่านเจดีย์สามองค์ กรุงเทพหรือหมอชิดใหม่ก็สามารถที่จะมารอขึ้นรถตรงนี้ได้ก็ซื้อตั๋วตรงนี้ก็รอรถตรงนี้ เราจะเดินเข้าไปดู ในตลาดนะครับ ก็จะมีสินค้าพื้นเมือง หลากหลายนะครับ สินค้าบางตัวก็บางอย่างก็หน้าตาแปลกๆ สินค้าบางอย่างก็มาจากประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับมาจากฝั่งเมียนมาก็มีเยอะ ก็สินค้า ในท้องถิ่น ก็มีทั้งร้านขายกระเป๋า ของชาวมอญของชาวกะเหรี่ยงหรือเผ่าต่างๆ ดอกไม้นี่ก็เก็บมาสดๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอาหาร หน้าตาก็อาจจะแปลกๆนิดนึง สำหรับคนต่างพื้นที่ ผักก็มีพืชผัก หน้าตาแปลกๆก็มีเยอะนะครับ อาจจะแปลกสำหรับคนต่างพื้นที่นะครับนะแต่คนในพื้นที่ก็ อาจจะดูธรรมดาธรรมดา ก็จะมีพืชผักขนมอาหารต่างๆเยอะแยะเลยนะครับในตลาดที่สังขละบุรี ซึ่งส่วนใหญ่ก็มาจากชาวบ้าน ซึ่งเก็บมาขายโดยตรงเลย ส่วนอีกบริเวณหนึ่งก็จะมีบริเวณที่ให้นั่งทานชากาแฟข้าวต้มอาหารเช้าต่างๆ ก็จะมีจักรยานยนต์รับจ้างบริการนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องการเดินทางที่สังขละบุรี ก็มีโต๊ะเก้าอี้บริเวณให้นั่งรับประทานอาหารเช้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นชากาแฟข้าวต้มโจ๊กต่างๆตัวนี้ แล้วก็อาหารพื้นเมืองอาหารตามสั่งก็มีนะครับนะ ส่วนข้างในก็จะเป็นตลาดสดนะครับ ถ้าเดินเข้าไปข้างใน แต่มันจะไม่ไม่เดินเข้าไปนะครับก็อย่าลืมมาเดินตลาดนะครับ มาสังขละบุรี